สวัสดีเจ้าทุกคน ปู่พามาเซาะเห็ดแฮมแล้วเจ้า มาปะเห็ดมันปูตัดนี่เจ้างามขนาดพอกะ มันหมานเน้อเจ้า ตัดนี่เจ้าเหลือแต่ขา เสียดายเนาะ ผู้ขออนุญาตเอากิ่งไม้ออกก่อนเจ้า เห็ดงามงาม มานหมานเน้อเจ้า ว้า ทุกคนพอ ขาตุ้ยเจ้า ดอกใจใบใหญ่เงาพอกะวันนี้โดนแทะแล้วเจ้า มาเป็นอย่างเนาะเดี๋ยวเขาก็เฉือน สองดอกงามๆเจ้า โอ้โห เห็ดหนังไก่เจ้า อ่อนๆเลย คู่เหมือนเห็ดดำเจ้าออกแล้ว โอ้หนังไก่เจ้า ดอกกำลังน่ากิน ผัดนี่ล้ำล้ำเจ้ากุคน โหงามเจ้า เห็ดหนังไก่ <laughs> ต่อเจ้าสายเข้า เห็ดหนังไก่ ขอบคุณเน้อเจ้าขอบคุณกูผู้กูคนที่ติดตาม ที่เข้ามารับชม ขอบคุณจัดนักเน้อเจ้าขอบคุณกู้กำลังใจเลยเจ้า ดอกน้อยก็นักเจ้า เราต้องค่อยๆเดี๋ยวย่ำอืม ตัดนี่ตี้ปู่เก็บปีแล้วเจ้า วันนี้ ก็เลยมาสำรวจนี่ออกแล้วเหมือนกัน วันหั่นเก็บตี้ใหม่เนาะเจ้าเนาะเห็ดหนังไก่มันออกก็เลยว่าตัดนี่มันต้องออกตัวแน่เลย มันก็ออกแล้วเจ้า นี่งาม ดอกน้อยเจ้า ตัดนี่เจ้ากูคน กูคนจำได้ก็เจ้าปีแล้วที่มันออกเป็นสายอะเจ้าออกเป็นแถว ปีนี้ออกมานักเจ้า ออกน้อยเดียว นี่เอาเก็บเลยดีกว่านะเจ้าเนาะ ถ้ามันได้ฝนนะเจ้าเนาะมันคงจะออกหนักอยู่ ฝนมันทิ้งช่วง ดอกน้อยๆ นี่กูคน เดี๋ยวก้อยตัดขาเจ้า ปู่บะหันตัดนี่เจ้ากูคน ย่ำซะโอ้โห สุมาเตอะ เฮ้เฮ้ แบนแต่แต่เลย ย่ำเสร็จแล้วก็เก็บใส่ซ่าเจ้า <laughs> สีมันคล้ายๆกันกับใบไม้อะพ่อกับเจ้า ขาป้อมๆเจ้า ดอกน้อยตัวตัดนี่เห็ดมันปู เห็ดแตรขาเหลืองเจ้าคุณ เริ่มมาแล้วเจ้านี่ อันนี้มันใหญ่แล้วปูขออนุญาตเก็บนะเจ้า เดี๋ยวต้องก้อยระวังเจ้า เลือกเอา ดอกใหญ่เนาะเจ้าเนาะ อืม ไปถึงหันเลยเจ้า โอ้เริ่มมาแล้ว เห็ดแตร นี่ พอดอกน้อยๆก็เจ้าปู่จะบะยำเนาะปู่จะบะเข้าไป ละคือมันโตนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเราก้อยมาเก็บมันตอนมันโต ตัดนี้เจ้า เออ ฝั่งนี้แห้งเจ้า ขายาว โอ้ มาแล้วเจ้าเริ่มมาแล้ว ดอกเล็กก็มี ดอกใหญ่ก็มีดอกแห้งก็มี อืม ทุกคน ท่านนี่เหี่ยวเลยเจ้า หน้าดอกมันเหี่ยว <laughs> อันหยังนี่ เฮ็ดมีแต่เหี่ยวเหี่ยวเจ้า มันรอฝนนะ มันขาดฝน นี่ทุกคน ปู่พามาส่ง ตีเก็บปีแล้วอะเจ้า เนี่ยขนาดหญ้าโมสนะนี่ มันยังเหี่ยวอะเจ้าเขากะ เก็บตัวเนาะ โอ้มันอย่างมามาเว้ยปีนี้ ขออนุญาตเด็ดขาเจ้า เห็ดแตรขาเหลืองมาเว้ยแต่เจ้า โห เสียดายอะเจ้าพ่อค่ะ เฮียดอกเล็กดอกน้อยเหี่ยวหมด พ่อค่ะ เลือกเอาเจ้า หน้าดอกมันแห้งแล้วเจ้า แต่ขามันยังสดอยู่ โอ้ พอกับเจ้า โอ้ โอ้ยเสียดายเห็ดแต่นะ พอกับเจ้า เฮ็ดอยู่ใกล้ๆกันนะนี่ อันนี้สด อันนี้เหี่ยว สองดอกนี่กูขน เพราะความขา ยาวใบยาวเงา ขางามโตยดอกก็งาม มันปูแห้งเจ้า นาแห้ง แต่ขามันก็ยังสดอยู่ ก็ยังใจได้อยู่เจ้า มันมีแต่ลมอ่ะเจ้าฝนมันบ่ตกอ่ะ ฟังเสียงลมกะเจ้า เฮ้อ อันนี้ขามันยังสดอยู่เจ้า นี่มาเป็นจ่อเลย ขาป้อม ดูใต้เหอะเจ้า ขายังสดอยู่เจ้า บางเตื้อปะกำดอกสองดอกปู่ก็บ่ได้ถ่ายคือพ่อเจ้า เก็บเลย โห งาม ขามันยังสดอยู่เจ้า แต่หน้าดอกมันแห้ง เปิดกล้องก็ดอกสดอย่างดี ไปไปมามาก็แห้งเหมือนเดิม สองดอกแรกนี่ งามขนาด สดโตยดอกใหญ่โตย เซาะไปเซาะมาแห้งเหมือนเดิม <laughs> นี่อยู่กับยาเจ้า ขนาดอยู่กับหญ้านะนี่ หน้าดอกก็เริ่มแห้งแล้วเจ้า ที่อื่นเขาเก็บเห็ดผึ้งหวานกัน โห ม่วนขนาดเลย บ้านปูฝนทิ้งช่วง แตกหมดเจ้าตัดนี่ มันติดเอ ขึ้นบ่ป้นนะเจ้า ติดหญ้าติดเต้าบลูเบอร์รี่ นี่เห็ดของเฮาวันนี้เจ้ากุคุณ มีเห็ดหนังไก่ เห็ดแตรขาเหลือง เห็ดมันปู สองดอกแรกนี่งามขนาดเลยเนาะเจ้าเนาะ ใหญ่โตย เสาะไปเสาะมาก็ปะดอกแห้งเหมือนเดิม ก็ถือว่าได้อยู่เนาะเจ้าเนาะ โอเคเจ้าเดี๋ยวปะกันคลิปหน้าเนอะเจ้า สวัสดีเจ้า